มาออกแล้ว ขณะนี้ดาวทองเป็นตัวนำ นัชชานันท์เป็นตัวที่สองคอมีเฟิร์สที่สาม เมกไมเดย์ที่สี่ ที่โค้งป้ายสาม พิชิตพลเป็นตัวนำ นัชชานันท์เป็นตัวที่สอง ลิชแอนลิชที่สามคอมีเฟิร์สที่สี่ เมกไมเดย์ที่ห้า ที่โค้งไป10ออกทางตรง นัชชานันท์เป็นตัวนำ นิรัชานันท์เป็นตัวนำลิชลิชเริ่มแรงมาทางใน นี่ลิชลิชเป็นตัวนำรัชานันท์เป็นตัวที่สองเมกไมเดย์ที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ดาว มาออกแล้ว ขณะนี้ดาวทองเป็นตัวนำ นัชชานันท์เป็นตัวที่สองคอมีเฟิร์สที่สาม เมกไมเดย์ที่สี่ ที่โค้งป้ายสาม พิชิตพลเป็นตัวนำ นัชชานันท์เป็นตัวที่สอง ลิชแอนลิชที่สามคอมีเฟิร์สที่สี่ เมกไมเดย์ที่ห้า ที่โค้งไป10ออกทางตรง นัชชานันท์เป็นตัวนำ นิรัชานันท์เป็นตัวนำลิชลิชเริ่มแรงมาทางใน นี่ลิชลิชเป็นตัวนำรัชานันท์เป็นตัวที่สองเมกไมเดย์ที่สาม